บ่เด้มื้ออื่น ได้ยินบ่ แม่สิกลับแล้วเด้อ ด่างเอ้ย เด้อ เดี๋ยวปีใหม่แม่มาหาเด้อ เด้อ หล่าอยู่กับพี่โฟเด้อ ใจบ่ครับ ใจบ่ มื้ออื่นแม่กลับก่อนเด้อ เด้อ หล่าอยู่บ้านเด้อ อยู่กับพี่โฟเด้อ เดี๋ยวปีใหม่แม่มาหาใหม่เด้อครับ เด้อ โอ้ ครับ เดี๋ยวปีใหม่แม่มาหาใหม่เด้อ โอ้ย เล็บถืกขาแม่ โอ้ ตาย โอ้ย นั่งเล่นกับด่างก่อน โอ๊ย แม่สิไปบ้านแล้วเด้ มื้ออื่น ยินบ่ครับ แม่ไปบ้านเด้ เออ บักหล่าอยู่บ้านเด้อ เดี๋ยวปีใหม่แม่มาหาใหม่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวปีใหม่แม่มาหาใหม่ หล่าอยู่นี่แหละ กินข้าวไป เดี๋ยวปีใหม่แม่มาเด้อ มื้ออื่นแม่สิกลับบ้านแล้ว ปีใหม่แม่สิมาหาพี่โฟอีกอยู่ หล่าอยู่บ้านเด้อ ก็เป็นเอาแหลมเด้อ เอาแหลมกับอาซิมเด้อ เดี๋ยวปีใหม่แม่มายามอีกเด้อ กินข้าวไป กินขนมบ่ ขนมบ่ครับ เอาบ่ บักหล่าแม่ กูจะคว่ำแท้ มึงไปเบิ่งแม่ ไปเบิ่งขนมให้